그대 곁이면 그저 곁에서만 있어도 행복했단 걸 그 사실까지.
ช่อง KaewVlog ค่ะ ซึ่งวันนี้เราใช้ไม่เลนวายนะคะ วันนี้เราจะมาตามติดชีวิต1วันของเรากันนะ เพราะว่าชีวิต1วันวันนี้ดูจะยุ่งยากแล้วก็ยาวนานมากๆ แล้วก็จะถ่ายให้ดูนะ ถ้าถ่ายอะไรได้บ้าง อันนี้คือเวลาประมาณ 10 โมงกว่าแล้วนะคะ ข้าวก็มาแล้วนะจ๊ะ ชาเย็นก็มาแล้วนะจ๊ะ เวลาแก้วกินข้าวแก้วชอบดูแบบ LINE TV ไม่ก็ดู YouTube นะคะ ดูแบบเป็นต่อบ้าง ถ้าวันพฤหัสก็จะเป็นต่อ เพราะว่าวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมก็จะเป็นต่อ ก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบว่ายูปรินหรือไม่ก็ขึ้นชีวิต หรือไม่ก็แบบว่าเรื่องของเตยบัลลังก์ดอกไม้กรรมเทพหันษาช่วงนี้ก็จะวนๆอยู่ ดูย้อนหลัง
하나 있고 너 하나 있는 그곳이 내 오랜 밤이었어. 사랑해
ความเรียบร้อยมีความเป็นคุณครูหนักมากนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปงานพร้อมๆกันนะจ๊ะ นี่ลิปมันโปรด หน้าเต็มแล้วนะคะ เรียบร้อย ซึ่งมีการเปลี่ยนเสื้อเล็กน้อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อกี้นี้นะคะ มีการเอาลิปเนี่ยโดนเสื้อสีขาวนะคะ เปลี่ยนเป็นชุดนี้แทนนะคะ ก็ได้ดำเหมือนกันนะ เพราะว่าวันนี้ธีมสีดำนะจ๊ะ งานที่2คือธีมสีดำนอกนั้นไม่มีธีม รอชดานานะคะ นางบอกว่าเรียกรถเป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ก็รถก็ยังไม่มา ก็เดี๋ยวรอนางแล้วกัน ตอนนี้เราติดอยู่บนทางด่วนนะคะกำลังจะไป สยามพารากอนสยามพารากอน
란 말이 머뭇거리여도 거짓은 없었어.
นี้นะคะเราอยู่พารากอนกันแล้ว ซึ่ง รถติดมาก เดี๋ยวกำลังหาทางไป นะคะ
하나 있고 참 조용했던 그곳이 내 오랜 밤이었어.
ตอนนี้นะคะเราจะกินขนม เว้ยนี้อร่อยมากเลยค่ะ เสร็จงานแรกแล้วเรียบร้อย เสร็จงานมานั่งกินนะ <laughs> อร่อยไหมขนมร้านนี้อร่อยเนาะดีลาดูลีอร่อยมากนะคะ ตอนนี้เราจะไปงานที่2ของวันนี้ก็คืองานที่ สยามเซ็นเตอร์ข้างๆกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่พารากอนแล้วเราก็จะไปสยามเซ็นซึ่งเรายังไม่รู้ที่จัดงานนะ เป็นงานของ Urban Decay นะคะ
어둠 속에서도 잠 이루지 못
โอ้สภาพผม ตอนนี้เราก็เดินออกจากพารากอนแล้วนะคะ ก็ไปสยามเซ็นใกล้ๆนะจ๊ะ ใช่แล้ว
해 흐느껴오는 너의 목소
ผู้ที่ไปกี่งานคะ
ไปมาสองงานค่ะ
ไม่เลือก สักงานเอาหมดเลย
เอาหมด เพราะว่าอีกงานหนึ่งมีน้องนายค่ะ ต้องไป
เอา โอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้นางก่อนตอนนี้เราอยู่ในงานแล้วนะคะ
อ๋อไอ้ขวดเขียวเหรออันใหม่ เขาถือแต่งเขียวกัน
นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ On the Table เรากำลังเลือกของกินอยู่นะคะเพราะว่า เดี๋ยวงานอีกงานหนึ่งเราจะไปตอน 2 ทุ่มเนี่ย เราต้องมีความนั่ง นี่ก็ส่องกระจกอยู่นั่นแหละค่ะไม่รู้ส่องทำไมนักแบบ ตอนนี้นะคะบูฮานะ โซดาอะไรก็ไม่รู้ชื่อ
그대 곁이면 그저 곁에서
Urban Decay สเปรย์ มันก็ไม่ขาย โอ้ เขาให้มา3ตัวเลยมี3อันเลยนะจ๊ะมันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนะคะใน3ตัวมาแล้วนะจ๊ะ
ถ่ายของเราด้วยสิ
พร้อมนะคะพร้อม
ไม่อยากใส่พริกเท่าไหร่ ดีอ่ะ อร่อยอ่ะ
อันนี้ก็ดีอ่ะ ให้กู
ไหน
อะไรเนี่ย
만 있어도 행복했단 걸.
สั่งชุดนี้นะคะก็จะแถมอันนี้แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ นี้นะคะเรากำลังจะหยอดเหรียญไป BTS พร้อมพงษ์ คนเยอะอยู่ ชิมชิม
그 사실까지
เราก็กำลังจะไป โอ้ยไม่ใช่ไปพร้อมพงษ์ โอ้ทุกคนเขามีงานแบบพรมแดงกันด้วยตรงนี้ อุ้ยดาราเพียบเลยอ่ะน่าจะอยู่ซะหน่อย ที่3ของเราคือ M Quartier นะคะเราถึงแล้วเย
ไปพร้อมพ้งมาพร้อมพง
วันนี้เราก็มีเวลาประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะ ที่จะเดินอยู่แถวนี้แล้วก็จะไปชั้น5อะไรสักอย่างเพื่อไปงานนะคะ เราสองคนก็อยู่ที่ M Quartier อย่างที่บอกแต่บอกว่าข้างล่างเขามีนี่ด้วย
ขายของ
ขายของนึกอยู่
eating
แต่ว่าตอนนี้เราจะเข้างานตอน1 ทุ่มนะคะลงทะเบียนแล้วก็จะต้อง ไปชั้น5แต่เดี๋ยวเราจะเดินกันก่อนเพราะว่าเรามาถึงก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง
ช้อปปิ้งค่ะ
ฝากช่อง ชดาน้ำด้วยนะคะ ชื่อช่องอะไรนะคะ
ชาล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 า
เออ
ชาลาลา
ชาลาล่าอะไรสักอย่างนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้นะจ๊ะ
ชาลาลาสตา
ค่ะเราก็ได้บัตรมาแล้วเรียบร้อยเรากำลังลงไปเดินเซฟอร์
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งนะคะ ตอนนี้คนรอเยอะมาก
ซึ่งคนมารอในโมเดล
ในแบบเมื่อกี้ไปลองรองพื้นแม็กมานะคะ ซึ่ง เขาบอกว่า กำลังลังเลระหว่าง NC 35กับ 37 สีมันมี 35 ก็คือสว่างกว่าผิวไว้37 พอดี ผิวกูดำกว่ามึงอีก ไม่รู้อ่ะ แบบร้องไห้เลย ตื่นเต้น
ซึ่งคนเยอะมากนะคะ อันนี้อยู่ชั้น 9 เอ็มควอเทียมาดู ผู้ชายเกาหลีเดินแบบ
ไทยก็มี เราก็ไม่ได้ทำการถ่าย ในแบบเกาหลีให้เพราะว่ามีปัญหานั่นก็คือที่เต็มนั่นเองนะคะ คือแบบเหมือนคนเขาแบบเยอะเกินแล้วคนที่มีบัตรก็ไม่ได้นั่งที่นะคะ ก็เลยแบบว่าอดนะจ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวกินซูชิตอนนี้นะคะ เราก็เริ่มการกินกันเถอะค่ะ คราวนี้นะคะแซลมอนเรามาแล้ว ลายสวยงามออดช้อยคำละ50 บาท ดูคำนี้นะคะ มาต่อกันที่เซตแซลมอนรวมนะคะ นี่นะคะ งับอีก แดกให้ตัวแตกไปเลย เราก็กำลังจะกลับกันแล้ว เราขอจบ vlog วันนี้เพียงเท่านี้แล้วนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากช่องน้องน้ำเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
어쩔 수 없었다는 건 말도 안 될 거라.